ว้าวขนมเยอะแยะเลยสุดยอด โอ้โหช็อกโกแลตสุดโปรดของฉัน ฉันต้องกินมันเดี๋ยวนี้เจไม่ได้มองอะเพราะงั้นเธอคงไม่ว่าถ้าฉันจะลองนะ หยุดก่อนนะเธอขโมยช็อกโกแลตของฉันนะ ทุกอย่างเป็นของฉันนะเอาคืนมา โอ้ไม่นะช็อกโกแลตของฉัน โอ้โห มันกลายเป็นน้ำพุช็อกโกแลตไปแล้วมันดูน่ากินสุดๆมาลองกัน อร่อยจังเลย ใช่แล้วลงตัวสุดๆโอ้ไม่นะทำไมมีแสงเป็นออกมาเรากำลังถูกดูดเข้าไป โอ้โหเรากำลังเริ่มตอนใหม่กันแล้ว challenge น้ำพุช็อกโกแลตไปดูกันเลย อยากรู้จังว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของเธอนะ มีอาได้ corn dog เจ๋งมาก แล้วของเจนล่ะ รีบเปิดเร็วเข้า โอ้มันคือกระดูกสำหรับหมานะไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอชอบอาหารหมาแบบนี้ งั้นมาเริ่มกันที่มีอานะ ได้สบายมากมาลอง corn dog กับช็อกโกแลตกันเลย ดูนี่สิว่ามันน่ากินแค่ไหน ใช่แล้วชีสยืดสุดๆเลยวิเศษมาก ฉันก็อยากกินบ้างอะ เอาล่ะฉันกิน corn dog ไปแล้วไม้หนึ่งตอนนี้ได้เวลาของไม้ที่สอง ฉันจะกินมันพร้อมกัน ดูนี่สิมันยืดมันเยิ้มแค่ไหน ว้าวมันดูน่ากินมาก ดูเหมือนว่าชีสกับช็อกโกแลตเข้ากันได้ดีกว่าที่คิดนั่นเนี่ย หมดแล้วล่ะเจนตอนนี้เธอกินต่อได้ ใช่แต่ฉันไม่อยากกินเลยสักนิดอะกระดูกสำหรับหมาไม่น่ากินเลยอะ ฉันไม่คิดว่าแม้แต่ช็อกโกแลตจะช่วยได้ซ้ำแต่ยังไงก็ต้องลองดู เอาล่ะเป็นไงเป็นกัน ก็ไม่แย่นะ เออมันแข็งอะ โอ้จริงด้วย มอลลี่มาหาฉัน โอ้เธอชอบกระดูกใช่ไหมล่ะเจ้าเพื่อนรัก เอามันไปกินได้เลยนะเป็นของเธอแล้ว ดูนี่สิมันน่ารักแค่ไหนอะ เรากำลังรอขนมครั้งใหม่เจนอยากเปิดก่อนละมาดูกันว่าเธอได้อะไรโอ้ว้าวมันคือป๊อกกี้และสดใสมากด้วย มีอาเปิดฝาของเธอเร็วเข้า โอ้โหมันคือขึ้นช่ายละ งั้นฉันจะเริ่มกินก่อนนะฉันได้ป๊อกกี้แสนอร่อย คอยดูนะว่าฉันทำอะไรได้ นี่ไงล่ะเธอทำแบบนี้ไม่ได้หรอก อร่อยจังเลยอยากกินมากกว่านี้นะ ดูนี่สิแต่ละแท่งมีหลากสีมันเจ๋งมาก ตอนนี้ก็ไปจุ่มในช็อกโกแลตกัน ฉันอยากกินให้หมดเลย แล้วก็หยุดกินไม่ได้แล้วนี่มีอาหยุดน้ำลายไหลได้แล้วนะเธอทำให้ฉันไม่อยากอาหารนะ อ๋อฉันนึกไอเดียได้แล้วฉันจะลองป๊อกกี้สักอันไอ้ ฉันไม่ได้บอกว่าจะแบ่งนะมันไม่พอสำหรับฉันด้วยซ้ำฉันอยากลองกินคนเดียวนะ ตอนนี้ก็จุ่มป๊อกกี้ทั้งหมดในช็อกโกแลตกันดูนี่สิมันมีเยอะมากแล้วก็หลายสีด้วย และพอขึ้นมันช็อกโกแลตก็ยิ่งสวยยิ่งขึ้น เป็นไงล่ะสุดยอดไปเลย มาลองกัน มันอร่อยเกินบรรยายอะ เอาล่ะมีอาเธอกินต่อได้แล้วนะ โอเคขึ้นช่ายมันดูแย่มากฉันจะจุ่มอันใหญ่ขนาดนี้ลงไปในช็อกโกแลตได้ยังไงอะ งั้นก็มาเริ่มจากใบก่อนแล้วกันเอาละนะ โอ้โหขนาดเคลือบช็อกโกแลตยังดูน่ากลัวอยู่ดี เอ้ยมันมีรสชาติเหมือนเขียวมากเลยอะ ฉันต้องทำได้เพราะฉันเก่ง โอเคต้องสติไว้แล้วก็จุ่มขึ้นช่ายทั้งหมดลงไปในช็อกโกแลตในครั้งเดียวเลยจะได้กินให้หมดเร็วๆ ฉันต้องรวบรวมสติแล้วก็กินทุกอย่างให้เร็วที่สุด ฉันทำได้ฉันเก่งอยู่แล้ว โอ้ยฉันรู้สึกเหมือนวัวที่กำลังกินหญ้า ใกล้แล้ว ชิ้นสุดท้ายฉันทำได้ ไม่คิดเลยว่าจะทำได้จริงๆเอาไม่นะฉันรู้สึกแย่ชะมัด มีอาเธอเก่งมาก เอาล่ะครั้งนี้พวกเธอได้อะไรกันนะมาเปิดฝากันเลย โอ้โหมันคือแมคโดนัลล์เจ๋งอะ แล้วของมีอาล่ะ เอ้ยมันคือกระเทียมน่าขยง งั้นก็มาเริ่มกันที่เจนดีกว่าว่าเธอมีของอร่อยแน่นอน เอาล่ะฉันจะลองชุด Happy Meal ของฉันนะในนี้มีของอร่อยมากมายก็อย่างเช่นเบอร์เกอร์ฉ่ำๆสวยๆแบบนี้ ดูนี่สิ แล้วมันก็มีกลิ่นหอมสุดๆแถมในนี้ยังมีเฟรนช์ฟรายด้วย วิเศษไปเลย แต่ฉันเห็นว่ายังมีอย่างอื่นอีกนะ เอาล่ะมาดูกัน และมันก็คือไอศครีมล่ะ เจ๋งอะทุกอย่างดูน่ากินมาก ตอนนี้ฉันอยากลองเบอร์เกอร์ให้เร็วที่สุด เธอต้องการอะไรอะ ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันจะจุ่มมาลงในช็อกโกแลต ฉันหวังเบอร์เกอร์จะเข้ากันได้ดีกับช็อกโกแลตนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน ตอนนี้แหละได้เวลาแล้ว โอ้ว้าวมันอร่อยจริงๆฉันชอบแบบนี้มากกว่าอีกนะ ใช่แล้วต่อไปก็ได้เวลาของเฟรนช์ฟราย ฉันคิดว่าช็อกโกแลตไม่ทำให้เสียรสชาติแน่นอน จุ่มลงไปเลย มาลองกัน ว้าวอร่อยอ่ะขอสักชิ้นได้ไหมอ่ะแค่ชิ้นหนึ่งนะ โอ้เย่ขอบคุณนะเจนฉันใฝ่ฝันจะลองมันฝรั่งคำช็อกโกแลตมาตลอดเลย ตอนนี้เราได้โอกาสแล้วว้าวอร่อยอ่ะ ฉันนึกไอเดียได้แล้วล่ะทำไมมาจุ่มทีละอันล่ะใส่ช็อกโกแลตให้ทั่วมันฝรั่งไปเลยแบบนี้ ดูนี่สิว่ามันน่าทึ่งแค่ไหน สุดยอด มาลองกันแล้วทำไมแมคโดนัลล์ไม่ทำมันฝรั่งกับช็อกโกแลตแบบนี้นะ อร่อยจะต้องบอกต่อแน่นอนหยุดกินไม่ได้แล้ว ใช่ฉันเข้าใจแล้วหยุดโม้สักทีเถอะนะ ตอนนี้ก็มาลองกันฉันมีไอศครีมอยู่มันอร่อยมากๆเหมือนกันเลยมาลองกับช็อกโกแลตด้วยกันนะ วิเศษมากมันอร่อยมากๆด้วย การกินไอศครีมปิดท้ายถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว ใช่แล้วมันอร่อยเกินบรรยายนะ เอาล่ะฉันกินหมดแล้วมีอาตอนนี้ตาเธอเริ่ม กระเทียมฉันลืมมันไปเลยอะแต่ฉันไม่อยาก
Fine.
ก็ได้ก็ได้ ฉันจะลองกับช็อกโกแลตดูนะ แค่เห็นก็จะอ้วกแล้ว
Oh my God.
รสชาติน่ารังเกียจที่สุดเลย ฉันต้องการช็อกโกแลตมากกว่านี้ ฉันต้องทำได้ แค่ดูก็จะอ้วกแล้ว เอ้ยน่าขยะแขยงมากแต่ว่าฉันทำได้ฉันภูมิใจตัวเองนะแต่ท้องฉันไม่ปลื้มสิ่งนี้แน่ โอ้ขอโทษนะเจน กลิ่นมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เราไม่ไหวแล้วที่จะได้รู้ว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอนะเจนเปิดได้ โอ้โหมันคือแหวนอมยิ้มล่ะเจ๋งไปเลย รีบเอามาใส่นิ้วทั้งหมดดีกว่าแล้วก็จุ่มลงไปในช็อกโกแลตกัน ดูสิมันสวยแค่ไหน แหวนทั้งหมดเป็นของฉันคิดว่าไงล่ะมีอาสวยปะ ตอนนี้ก็ได้เวลาจุ่มลงไปในช็อกโกแลตแล้ว ดูนี่สิอมยิ้มเคลือบช็อกโกแลตสวยสุดๆเลย โดยเฉพาะได้หนูหลายอันแบบนี้อร่อยมากๆอ๋อน่ากิน แต่ตอนนี้มาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้โหมันคือชีโตสแต่ว่ามันเผ็ดมาก ฉันชอบชีโตสนะแต่ไม่ใช่รสเผ็ดแบบนี้ ฉันต้องลองสักอัน เอาเราจะได้ให้คะแนนว่าความเผ็ด1 ถึง 10เป็นยังไง ไม่เผ็ดเลยอะ งั้นมาลองหลายๆอันก็คงไม่เป็นไรนะ เสียบในไม้แล้วก็เอาไปจุ่มในช็อกโกแลตกัน ดูนี่สิเหมือนบาร์บีคิวอะจุ่มลงไปเลย โอ้โห เป็นไงล่ะชีโตสดูน่ากินขึ้นเยอะพอเคลือบด้วยช็อกโกแลต วิเศษมากอยากกินให้หมดเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว หมดแล้วล่ะ โอ้ความแซ่บกำลังมา นี่มันเผ็ดมากฉันกันไม่ไหวแล้วระวัง มีอาหยุดนะโอ้ไม่นะฉันเต็มไปด้วยเขม่าวไฟอะ โอ้ไม่มันยังเผ็ดอยู่ต้องล้างด้วยช็อกโกแลต เฮ้ยเขายังชั่วมันช่วยได้จริงๆแต่ฉันอยากดื่มมากกว่านี้อะ โอ้หมดแล้วอะ แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้สึกเผ็ดอีกต่อไปแล้ว ครั้งนี้ข้าจะเปิดฝากันก่อนงั้นเปิดพร้อมกัน โอ้โหใครได้แตงโมสวยๆเนี่ย นั่นคือมีอานั่นเองเธอโชคดีมากมาดูกันว่าจะได้อะไร เอ้ยมันคือวุ้นกับบรอกโคลีน่าขยะแขยงงั้นมาเริ่มกันที่เจนนะ เออก็ได้ก็ได้ มาดูกันว่ารสชาติจะเป็นแบบไหน ด้วยช้อนนะจะได้กินได้ง่ายขึ้น ตักขึ้นมาชิ้นเล็กๆได้แล้ว ก็เอาไปเคลือบกับช็อกโกแลตนะ ยังไงมันก็ดูแย่อยู่ดีอะบอกมันจะเหม็นเขียวน้อยลง ไม่ล่ะ ฉันต้องการช็อกโกแลตมากกว่านี้ ขอแบบเยอะๆเลย หน้าสีเอียนแต่ก็พอทนได้เพราะช็อกโกแลตนะ เอาล่ะฉันต้องรีบกินให้หมดจะได้ลืมมันให้เร็วที่สุดซะ โอ้เธอทำได้ยังไงเนี่ย อีกแค่2-3 คำเท่านั้น โอ้ยเหลือแค่ชิ้นบรอกโคลีที่แย่ที่สุดแล้ว ตอนนี้ฉันต้องการช็อกโกแลตมากกว่านี้ เอาละนะใกล้แล้วฉันทำได้ โอ้ยเหม็นเขียวอ่ะฉันไม่ชอบมันสักนิด เอาแย่ในที่สุดจะได้ลองแตงโมกับช็อกโกแลตแล้ว จุ่มลงไปในช็อกโกแลตเลย แล้วตอนนี้ก็มาลองกัน อร่อยจังเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้ ฉันต้องการช็อกโกแลตเยอะๆวิเศษอะ หยุดไม่ได้แล้ว อีกแค่2 ชิ้น เคลือบลงไปเลย ฉันจะหม่ำแล้วนะ นี่แหละเรียกว่าความสุข โอ้ฉันลืมนึกถึงเรื่องเม็ดไปเลยฉันต้องคายมันออกไป มิอาไม่ใช่ที่ฉันนะหยุดกวนกันแตงโมของเธอเดี๋ยวนี้เลย หมดหรือยังอะ ฉันป้องกันหน้าตัวเองได้ไหม อ๋อดูหน้านี่สิตลกจัง ครั้งนี้มาเปิดยิงฉุบกันนะ แล้วพวกเธอจะได้อะไรโอ้มีอาได้เปิดก่อนละ โอ้ว้าวมีซีเรียลแสนอร่อยรอเธออยู่ใต้ฝาแล้วเจนล่ะ โอ้โหมันคือไข่ดิบฝันร้ายที่เป็นจริง เออเย้ฉันโชคดีที่สุดงั้นก็มาลองซีเรียลกันดีกว่า จุ่มลงไปในช็อกโกแลต โอ้โหดูน่ากินนะ อร่อยจัง ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วมันคือซีเรียลแต่ฉันไม่มีนมแต่ว่าฉันมีช็อกโกแลตนะเพราะงั้นจะกินอาหารเช้ากับช็อกโกแลตแบบนี้ ใส่ช็อกโกแลตลงไปให้เยอะๆเลยจนท่วมชาม มันต้องอร่อยแน่นอน ตอนนี้ก็มีช้อนแล้วมาลองกัน ว้าวมันอร่อยจริงๆด้วย เจนเธอน่าจะได้ลองแบบนี้สักครั้งในชีวิตนะ ฉันหยุดไม่ได้แล้วล่ะ อร่อยจนต้องเลียชามเลย ฉันได้ไข่ดิบจริงๆเหรอแล้วจะกินกับช็อกโกแลตได้ยังไงเนี่ย แต่บางทีนะถ้าเลียช็อกโกแลตที่ไข่ก็อาจจะอร่อยก็ได้ อร่อยจริงๆแหละ แต่ถ้ากัดเข้าไปล่ะ เอ้ยน่าขยะแขยงไข่ดิบรสชาติแย่มากฉันไม่ชอบเลยสักนิด โอ้ฉันมีไอเดียแล้วมีอาขอยืมชามหน่อยได้ไหม โอ้ขอบคุณนะ ตอนนี้ก็ตอกไข่ลงไปทั้งหมด อย่าให้เปลือกหล่นลงไปด้วยนะ และจากนั้นก็เอาชามไปรองที่น้ำพุช็อกโกแลต เติมช็อกโกแลตให้เต็มชามเยอะๆ แบบนี้แหละ คอยดูนะ และจากนั้นก็ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้ที่ตี คนๆๆๆๆแบบนี้ สมบูรณ์แบบมาลองกัน โอ้ว้าว อร่อยอ่ะ ฉันพร้อมดื่มให้หมดเลย จริงๆนะมิอามันอร่อยมากๆทำไมไม่มีใครบอกนะ ฮะเจนเธอมีหนวดด้วยอะอร่อยแล้วก็ยังตลกอีกด้วยนะ และอาหารจานสุดท้ายรีบเปิดฝาเร็ว โอ้ว้าวมีอาได้ Pop It เจ๋งไปเลยเธอน่าจะรีบลองนะมันคือเยลลี่หรือเปล่า โอ้ใช่จริงๆด้วยเจ๋งอะ ฉันเพิ่งเคยเห็นแบบกินได้เป็นครั้งแรกแบบนี้นะอยากลองแล้วแล้ว ขอเลียสักครั้งหนึ่ง เอาล่ะตอนนี้มาดูว่าจะได้อะไร เอ้ยมันคือตีนไก่อะ เออเจนงั้นฉันขอไปก่อนนะ ตอนนี้ก็มาลองเยลลี่ Pop It กันดีกว่า และพอยิ่งกินคู่กับช็อกโกแลตแบบนี้นะยิ่งดูน่ากินขึ้นเยอะเลยจุ่มเยอะๆแต่ก็มาลองกัน ว้าวอร่อยอ่ะอร่อยจริงๆนะ ฉันพร้อมที่จะกินให้หมดทุกคำเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้วคำสุดท้าย วิเศษ ตอนนี้ก็ถึงตาเธอแล้วล่ะ จริงปะก็ได้ มาให้คะแนนกันตีนไก่พวกนี้ดูน่ากลัวมากอะ หวังว่าช็อกโกแลตจะทำให้มันดูน่าดึงดูดยิ่งขึ้นนะ เราต้องการช็อกโกแลตเยอะๆยิ่งเยอะก็ยิ่งดี เอาล่ะเป็นไงเป็นกัน เอ้ยน่าขยะแขยงแถมตีนไก่ยังมีเล็บยาวมากด้วย แม้แต่ฉันจะไม่ได้กินตีนไก่แต่ฉันก็รู้สึกแย่ที่ต้องมองมันนะ เยี่ยมมากเจนเธอเก่งจริงๆตอนนี้เธอแค่ต้องกินไก่ในชามให้หมดนะ แค่นั้นแหละรีบจุ่มลงไปในช็อกโกแลตเยอะๆเย้ตีนไก่ที่เคยเดินบนพื้นแล้วก็วางไข่ทำไมฉันโชคร้ายขนาดนี้นะ ฉันต้องทำได้เหลือแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้น ฉันจะทนไม่ไหวแล้ว อีน่าขยะแขยง ฉันไม่เป็นไร